สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็โอ้โห เกือบโกงความตายนะ เซตวันนี้เกือบโกงความตายนะ เพราะว่า โอ้ช่วงเช้านี่โดนกดไปยับเลยนะ โดนกดไปยับเลยนะครับ มาถึงแนว นี่นะครับ มีแนวรับบริเวณตรงนี้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า กดมาถึงแนวนี้เลยนะครับ โอ้โห สุดจริงๆนะ สุดจริงๆ กดหลุดเลยนะ แต่ว่าโชคดีหน่อยคือว่า ปิดกลับมาเนี่ย ปิดกลับมาเนี่ย <coughs> เกือบเป็นบวกเลยนะ นะ เกือบยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เลยนะ อืม นะครับ ก็ถือว่าดีนะ เพราะโดนกดลงมาเนี่ย แล้วก็เด้งขึ้นมาเนี่ย กี่จุดอ่ะ สิบสี่ จุดเลยนะ ใช่ไหม จาก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า สิบสี่ จุดเลยนะ ขึ้นมานะครับ นั่นก็หมายความว่า เอาแล้วเว้ย จะเป็นแนวรับ แข็งๆ แล้วเด้งขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับ time frame day นะ time frame day เดี๋ยวผมเปลี่ยนกราฟให้ดู เนี่ย เห็นไหม กดปุ๊บหลุด ตอนแรกว่ากดให้มันหลุด EA แล้ว ไม่หลุดเว้ย มีแรงซื้อขึ้นมาเห็นไหม นะครับ มีแรงซื้อขึ้นมาเห็น เออ นะครับ เนี่ย ทุกครั้งที่มันกดลงมาปุ๊บ แล้วนี่ครับ เห็นไหม แท่งนี้ แท่งนี้ เหมือนกันเลยนะ ปุ๊บ กดลงมาปุ๊บ แล้วจะแตะแล้วก็เด้งขึ้นมา แล้ววันถัดไปเด้งเลย ตึงตึงตึง นะ นี่ นะ นี่เนี่ยครับ เห็นไหม กดหลุดปุ๊บ เด้งขึ้นมาเลยนะ กดหลุดปุ๊บ เด้งขึ้นมา แล้วก็วันถัดไปก็เด้ง เด้งขึ้น สวยงามเลย เอาละ เอาละ ขอให้เด้ง เด้งแล้วกันนะ ขอให้เด้งแล้วกัน แล้วก็ใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็มีสัญญาณสองเขียว อ่า มีสัญญาณสองเขียว นั่นหมายความว่าก็มีโอกาสเด้งนะครับ สำหรับตัวเซ็ตนะ สำหรับตัวเซ็ตมีโอกาสเด้งนะ โอเค คราวนี้เรามาดูหุ้นที่ทำให้ตลาดเด้งบ้างนะ ก็คือกลุ่มแบงก์เป็นพระเอกเลยนะวันนี้ เป็นพระเอกเลยนะ ก็ KBANK กลับตัวเลย เอช เอ เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเลยนะ ตอนนี้แนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท แนวต้าน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะ ถ้าจะเป็นสองเขียวก็ต้อง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ จะเป็นสองเขียวนะ ถัดไป BBL นี่กลับตัวเหมือนกัน กลับตัวเหมือนกันนะครับ คนที่มีของ วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์แนวต้าน หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ ถ้าผ่านได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นแนวต้านถัดไปนะ ถ้าจะเป็นสองเขียวนะสำหรับตัว BBL ก็ต้อง ก็ต้อง หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้าจะเป็นสองเขียว หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้าจะเป็นสองเขียวนะก็แนวโน้มขาขึ้นนะ BBL ถือว่าสวยดีถัดไป EA อ่า EA แม่ยังไม่เข้าเงื่อนไขสองเขียวนะเพราะว่ามันยังไม่ทำไฮสูงกว่าแท่งแท่งเขียวแท่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็มานับเขียวนี้ใหม่นะ ถ้าพรุ่งนี้จะเป็นสองเขียวนะวันที่ยี่สิบหกเนี่ยจะเป็นสองเขียวต้อง ทำไฮที่ เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทถึงจะเป็นสองเขียวนะครับตอนนี้คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่เก้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์แนวต้านก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะ เซ็ตจะลงไปเท่าไหร่ฉันไม่สนนะเออฉันไม่สนฉันจะแบบแช่ไว้อย่างเงี้ยนะ ถัดไป SCB อ่ะก็นี่แหละ แนวรับสำคัญ ลงมาทดสอบแนวรับสำคัญแล้วก็เด้งนะเนี่ยปิดเด้ง เห็นปะ ทดสอบปึ้งแล้วเด้งกลับขึ้นมานะยังไม่อยากหลุดนะครับถ้าคุณจะเทรด ในกรอบ sideway นี่ก็จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่มันต่ำแล้วล่ะ นะครับแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่หนึ่งร้อย ยี่สิบสองบาทนะเพื่อเขาเรียกว่าอะไรเพื่อหวังกรอบขึ้นไปตรงนี้ อืมใช่ไหม เพราะว่าย่ำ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 ก็ขึ้นไปลงมาย่ำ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 ก็มีโอกาสขึ้นไปนะครับไม่หลุดไง เนาะ หนึ่งร้อย ยี่สิบสองบาทห้ามหลุดนะ ตัวนี้ถ้าจะเทรดเทรดเอาแบบเก็งกำไรก็ได้นะ แต่ก็ต้องวาง stop loss ไว้นะ ถัดไป GPSC ลงมาที่แนวรับสำคัญละแปดสิบบาทห้าสิบสตางค์ รอดูตรงนี้นะบริเวณตรงนี้แหละแปดสิบบาทห้าสิบสตางค์ถ้ามีสองเขียวน่าสนใจ นะครับถ้ามีสองเขียวน่าสนใจแต่ ถ้ามันหลุดก็รอดูแถวเจ็ดสิบห้าบาทนะสำหรับตัว GPSC ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ <coughs> เพราะว่าถ้าเขาขึ้นเขาขึ้นหลายวันไม่ได้ขึ้นแค่วันเดียวนะ ถัดไป GUNKUL GUNKUL ตัวนี้ก็อืม ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะแต่ว่า เอช เอ เปลี่ยนสีเป็นสีแดง ก็ระมัดระวังแล้วกันระมัดระวังแล้วกันนะครับสำหรับตัว GUNKUL นะคนที่มีของวาง stop loss ไปที่หกบาทห้าสิบแนวต้านก็เจ็ดบาท TRUE นะครับ TRUE ก็ sideway up นะ sideway up อืม คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สี่บาทห้าสิบ นะ แนวต้านก็ สี่บาทเก้าสิบสอง ถ้าผ่านไปได้ ห้าบาทเจ็ดสิบ นะครับ สองเขียวแล้วด้วย TRUE นะวันนี้ สองเขียวแล้วด้วยนะ มาพร้อมกับแรง เออ สวยดี สวยดีนะสำหรับตัว TRUE นะ ผ่านไปได้นี่วิ่งแรงเลยนะ เพราะว่าเก็บของมาประมาณเดือนกว่าๆละนะครับ เก็บมาเดือนกว่าๆละนะ ของอาจจะยังไม่พอนะ ถัดไป GULF นะ GULF ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ ไม่อยากลงนะ ก็ย่ำย่ำย่ำอยู่นะ ย่ำย่ำย่ำอยู่นะ เออ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบแปด บาทนะ แนวต้านก็ ห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ถามว่าเข้าเก็บได้ไหม ก็ยัง ยังไม่มีสัญญาณเนาะ ยังไม่มีสัญญาณเห็นไหม ยังไม่มีสองเขียวนะครับ ยังไม่มีสองเขียว รอก่อนนะ รอก่อน ถ้าเขาขึ้นเขาขึ้นหลายวันนะเห็นไหม ขึ้นขึ้นหลายวัน ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆ ถัดไป CPALL แนวโน้ม รออยู่ ไม่ลงมาสักทีนะ ย่ำอยู่ตรงนี้เป็นเดือนแล้วเนี่ย ไม่ลงมาสักทีเนี่ย เออ นะ ก็อ่ะ รอต่อไปนะ CPALL ห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ ห้าสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ นี่คือราคาที่เรารออยู่นะครับ เออ แต่ว่าถ้าคนที่เข้าซื้อไปแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทนะ ถัดไป KCE เออ ตัวนี้ปีที่แล้วเนี่ยเป็นพระเอกทั้งปีเลยนะ ปีที่แล้วนี่เป็นพระเอกทั้งปีเลยขึ้นมาตลอดเลย จากเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ ปีที่แล้วใช่ไหม เนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาจากตรงนี้ สามสิบเก้าบาทสี่สิบบาทขึ้นมาจนถึง แปดสิบกว่าบาท แต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็ขายละ เห็นไหมหลุดแล้วนะ ขึ้นมาจาก สิบสอง บาทไป เก้าสิบ กว่าบาทนี่ก็โหเยอะ เพราะฉะนั้นก็หลุด หลุดก็ใจเย็นๆนะครับ หลุดก็ใจเย็นๆ เราไม่ต้องรีบนะ เราไม่ต้องรีบ เพราะว่าถ้าหลุดเดี๋ยวนี้แสดงว่าเป็นแนวโน้มขาลง คุณดูดิ เนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้า เอ่อ สอง สองศูนย์ อ่ะ สองศูนย์ เนี่ย ยืนเหนือตลอดเลยนะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมาหลุดแล้วไง นั่นหมายความว่าโอ้เคยเนี่ยลงมาก็ไม่หลุด ลงมาก็ไม่หลุด เนี่ย แต่เนี่ยหลุดนะครับ ถ้าหลุดนี่ก็ยาวอ่ะ มองภาพไหม หลุดนี่มียาวอ่ะ ผมว่านะ อืม นะแต่ว่า time frame week นี่มันก็เนี่ยสามารถลงมาได้ถึงตัวนี้เลยนะหกสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ นะครับสำหรับตัว KCE นะ KCE หกสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์เลยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบใจเย็นๆอย่าเพิ่งเข้าไป รับนะ ขอลดราคาอีกหน่อยนะตอนนี้มันลด มันลดราคามาแค่เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เองเนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เองนะ ใจเย็นๆนะถ้าลงมา ถึงตรงนี้นี่มันลดกี่เปอร์เซ็นต์ เออสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่น่าสนใจใช่ไหม สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่น่าสนใจ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับก็ขอให้เด้งนะวันนี้ พรุ่งนี้นะขอให้เด้งนะครับโอเควันนี้คงประมาณนี้ครับสวัสดีครับ